ผมอย่าใจร้อนนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้ง4คนมากเลยที่มาร่วมเล่นเกมกับเราในวันนี้นะครับ พี่หนักมากเลยพี่ขอวางก่อนนะครับ เอาล่ะ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างครับคอนเสิร์ตวันนี้ที่พี่มาในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ไม่สนุกก็กลับก็ได้นะ
สนุกสนุก
ไหนญาติไบรท์อยู่ทางไหน
สนุก ญาติไปอยู่ฝั่งนู้น
ขอมือหน่อยครับผม โอ้โห สงสัยเสียงมันจะเดินทางไปช้านิดหนึ่งนะครับผม ขอมือญาติไบรท์หน่อยครับ โอ้โห โอ้ย
พี่ไทยนี่
จะขำอะไรก็ให้เกียรติทางไมค์นิดนึงนะครับ
ผมบอกว่าพี่ไทย ดีใจที่พี่ไทยมา
ครับขอบคุณครับ
พี่ไทยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับอยู่หลังเวทีก็ขำอย่างนี้ตลอดเลย ผมก็ เห็นมาก็หน้าเราขำแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เหมือน Mr. Bean เลยพี่รู้ตัวไหม
หัวเราะนี่หมายความว่ายังไง นะฮะ พี่ขอเทียบหน้านิดหนึ่งนะครับผมมันคล้ายมันหน้าเราอาจจะคล้ายกันนิดหนึ่งก็เลยได้มาเป็นเกสมาเป็นพิธีกรในวันนี้นะฮะ
ไม่นะ
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นมุกที่โชงไปนะฮะก็ต้องรับมานิดนึง
อ๋อ ได้ครับ
คล้ายไหม
นะฮะ
เหมือนฝาแฝดที่คลานตามออกกันมาตามออกมานะฮะ
อ๋อ
แนน
นะ
แนน
ฮะ
เขาจะออกไปแล้วนะ
เอาคือเปลี่ยนสุดเร็วเถอะนั่งอันนี้
โอเคก็ขอบคุณพี่ไทยแล้วกันวันนี้นะ
ครับผม
สนุกไหมครับ สนุกไหม วันนี้เขาแต่งตัวเป็นนักสืบมานะ
มา โอ้ยหายแล้วลงกันลงลงกันลง
พี่
โอ้ยนั่นพี่เดี๋ยวหายละปาดไฟซองแล้วแน่ไฟซองแล้วแน่ ไฟซองแน่
โอเคยกเวทีให้นางหน่อย
โอเคมอบเวทีให้กับเนสเลยครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ